เกี๊ยวหมูเด้งไหมคะ มีเสิร์ฟกันร้อนๆเลยค่ะ หมูเด้งแป้งบางน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ค่ะ
แวะเลือกไส้ดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ
มีหลายไส้ให้เลือกค่ะ ไส้ที่ทุกคนชื่นชอบและไม่พลาดคือไส้หมูกุ้งค่ะ หมูเด้งล้วนๆหนึบๆก็มีนะไข่เค็มนัวๆอ่อนๆก็มี
ค่ะ ไส้
ส่วนเด็กๆจะชื่นชอบไส้ปูอัดและไส้หมึก
ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มเราก็มีให้เลือกหลากหลายนะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดดั้งเดิม
นะ
ซีฟู้ดแล้วก็ครีมสลัดซีฟู้ดหรือจะ mix รวมก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติไหนอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลอง นี่ก็เป็นอีก texture หนึ่งของการกินเกี๊ยวที่แปลกใหม่นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนมากเผ็ดน้อย
เผ็ด
ร้อนมากร้อนน้อย ก็สามารถสั่งที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ก็
จะสั่งแบบราดเลยพร้อมทาน หรือจะสั่งกลับบ้านทางเราก็มีบริการให้นะคะ เปิดให้บริการทุกวัน ลูกค้าสะดวกใกล้สาขาไหน อย่าลืมแวะไปอุดหนุนนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ที่สัตหีบเปิดบริการให้ทุกวันที่ตลาดนยค่ะ
หีบ
ตลาดไนท์บางเสร่ก็มีนะโซนโซนบ้านฉางก็มีนะ ตรงนั้นมีอยู่ สอง สาขาด้วยกัน ก็จะมีตลาดไฟแดงบ้านฉาง ที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ตลาดกลางบ้านฉางนะคะ ตรงนี้จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ส่วนลูกค้าที่อยู่โซนพัทยานะคะ สามารถแวะมาได้ที่ร้านเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท หกสิบสอง นะคะ อยู่ใกล้ๆกับซอยวัดบุญค่ะ หรือพิกัดนะคะ พิมพ์ใน Google Search คำว่าเกี๊ยวเบรคแตกค่ะ